สวัสดีค่ะ วันนี้มนทาวเรตี้มานำเสนอลำไยนะคะ อันนี้เป็นลำไยพันธุ์พื้นเมือง ชื่อพันธุ์อีแห้วค่ะ ปกติเราจะรู้จักพันธุ์กะโหลก พันธุ์อีเบี้ยวเขียว พันธุ์อีดอ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองชื่ออีแห้วนะคะ อันนี้จะเป็นรับประทานกันในท้องถิ่นมากกว่านะคะ ด้านพาณิชย์นะคะ ไม่สามารถส่งเข้าอบในโรงอบได้ เพราะเขาจะมีน้ำมากเวลาอบนะคะ ไม่เป็นที่นิยมและไม่เป็นที่ต้องการของโรงงานอบลำไยนะคะ แต่ว่าดูสิคะ เนื้อเขาเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ หวานมากๆเลยค่ะนะคะ เขาเรียกสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ให้ดูเทียบกับน้ำผึ้งนะคะ นะคะ สีน้ำผึ้งเลยนะคะ หวานมากๆเลยนะคะ และที่ว่าผิวเขาไม่สวยนี่นะคะ อ่า เป็นขี้มดนะคะ มดขี้ใส่ สีเลยไม่สวย พอดีน้องเขยกับญาติเขาค้าลำไยกันอยู่นะคะ เขาก็เลยเอาส่วนที่ไม่สามารถเอาไปขายได้เอามาเอามาที่บ้านนะคะ แต่ที่สวนก็มีนะคะ สวนทุกทุกบ้านมีทุกหลังเลยนะคะ อย่างที่บ้านที่เชียงใหม่ก็มีอยู่สี่ห้าต้น คนสวนก็โทรมาถามก็เลยบอกเก็บไปเลย เพราะเขาไม่มีราคามากนะคะ เก็บไปกินเก็บไปแจกกันได้เลยนะคะ ค่ะ ลำไยมีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่ออกตั้งแต่แรกๆเลยเขาเรียกอีดอ อีดอก็คือพันธุ์ที่ออกก่อนเขานะคะ ถ้าเป็นสาวก็คือสาวจี สาวที่ยังยังไม่ถึงวัยอะค่ะ แล้วก็เป็นสาวก่อนเขาเรียกอีดอนะคะ เรียกอีดอ แล้วก็พันธุ์อีเบี้ยวเขียว แล้วก็พันธุ์กะโหลกนะคะ อย่าเอาไปรวมกันนะ พันธุ์กะโหลกเบี้ยวไม่มีค่ะ กะโหลกก็คือกะโหลกนะคะ อีเบี้ยวก็คืออีเบี้ยวนะคะ อีเบี้ยวเขียว อีเบี้ยวเขียว อันนี้อีแห้วนะคะ นี่พันธุ์นี้คืออีแห้วนะคะ อืม แล้วเดี๋ยวเราจะแกะนะคะ จะแกะแล้วก็จะทำเป็นลำไยอบนะคะ แล้วก็ตากแห้งลำไยอบแห้งนะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อๆทุกคนนะคะ ทานเผื่อทุกคนเลย เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวทางเหนือแล้วจะพาไปกินทักที่สวนเลยนะคะ ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการแกะนะคะ ออกจากเปลือกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายช้อนนะคะ แทะเมล็ดออกนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ไว้ก่อนให้แกะหมดแล้ว แล้วเราก็นำจะไปนำไปตากนะคะ ตากแดด หรือเก็บไว้ทำเป็น ข้าวเหนียว ลำไยก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ในขณะแกะรู้สึกว่าเขาจะมีน้ำเยอะค่ะ น้ำเขาเยอะมากจริงๆเลยพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์อีแห้ว